สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยแล้วก็มาคิด ด้วยหลักเหตุผล หรือจากประสบการณ์ของพวกเราเองเนี่ย แล้วก็เชื่อ จิตมันไม่ได้เชื่อตามนะ จิตไม่ได้เชื่อตามเราหรอก มันเป็นแค่เพียงสัญญาหรือว่าเป็นแค่ความจำหรือว่าเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะที่มันอยู่ในจิตของเรานั่นแหละ แต่มันไม่ได้เชื่อมันไม่ทำตาม ถ้าหากว่าเป็นประสบการณ์ของเขาเองนะ ถ้าเป็นสิ่งที่เขาไปประสบเอง จิตประสบมันเองเนี่ย แล้วเขาเห็นทันด้วยนะแล้วก็เห็นทันอย่างนั้นเขาถึงจะเชื่อและทำตามอันนี้คือหลักไม่ได้พูดให้เชื่อนะแล้วเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ สำหรับผู้ที่ฟังธรรมะมาก็ดีฟังเรื่องราวอะไรต่างๆมาก็ดีนะ แล้วมาคิดสรตะแล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเช่นวานนี้ก็คุ